นี่นะคะก็มาต่อใน part ที่ 2อ้าว เชิญเร็วเนาะ
รีบรีบ
ยังไม่ทันยืนยันเลย นี่คราวนี้เราไม่เป็นตัวนี้แล้วนะเราจะเป็น ไม่เอาทัฟฟี่ธรรมดา เอาทัฟฟี่ แต่ตัวนี้เราได้แล้ว
เฮ้ยมีดาบด้วยใครอะเท่ว่ะ
หนูไม่อยู่เกรด A แล้วเหรอ นี่ไง
ไม่
นี่แน่หนูอยู่เกรด A แล้ว
ถ้าอยากมีดาบก็ต้องทำยังไง
อ้าวพ่อเลือกตัวละคร เดี๋ยวให้แป๊บนึง
พอได้แล้วมันไปแล้ว
เอาไปแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรอทีหลังเดี๋ยวให้67ไปก็60 83เอาใครเนี่ย100คนแรกเลย เอา บอกนะหนูต้อง100คนสุดท้าย
ใช่
100คน3 100คน3เด่นสุดในรอบนี้ก็หนูเช่นเคย ความชำนาญหนูเยอะ
เล่นหนู
มา ใครสีอะไรเอ้ยคราวนี้ด่านปราสาทหนูสีฟ้า
แม่สีส้ม
เออพ่อสีเขียวเว้ยเฮ้ย
ด่านปราสาทด่านปราสาทหนูชอบ
แม่สีส้มแม่
ก็บ้าแล้ว
เกิดมาเจอแมว
หนูเกิดมา
มา
ไม่เจอ EXP อ่ะ
เจอแมวเลยแมวเร็วมากเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลยเอาพ่อไปเร็ว
แมวอะไรแมวอะไร
แม่หลุดออกมาแล้ว
ไปไหนล่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้
อันนี้มีชีสแค่สามเหรอ
ฮะจริงอ่ะ เดี๋ยวฉันกระแพง
มี EXP
EXP
อยู่ห้อง
ซึ่งหนูต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม
อยู่อะไรวะเนี่ย
ว้ายแมวแมวแมว
สิ
แมวไม่หนู
พ่อ
ใครก็ได้ช่วยหนูทีโดนแมวไล่
ทำไม
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ไม่ขึ้นบันไดไปพ่อจะกลับมาทำไมเดี๋ยวเขาก็ตบหัวทิ่มหรอก
พ่อ สีเขียวแล้วพ่อจะไปไหน
ไปทางเมื่อกี้ที่ไปทีแรกนั่นแหละ
หาไม่เจอ
โอ
บอกทีว่าหนูอยู่ใกล้
้ย
EXP แล้ว
ใช่ขึ้นบันไดขึ้นไป ขึ้นบันได
แมวตามไม่ทัน เอาอีกนิดเดียวถึง EXP
เออ
ชีสอยู่ไหนชีสอยู่ไหน ชีสอยู่ห้องนอนใช่ไหม
ที่ เออ
ห้องนอนห้องนอน
ห้องอะไรวะนะ
อันนี้ห้องคุ้มกัน
โอ้ชีวิตฉัน
ห้องนอนนี่ไงห้องนอนเข้าหลังหนู
เข้ามันเข้า
ว้ายแมว แมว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 
ห้องนี้ห้อง
เกิดปุ๊บเจอแมวปั๊บปีนสิคะปีนสิคะปีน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  ปีนไปค่ะปีน
ไม่มีอะไร
ปีนอีกรอบหนึ่ง
ปีน รูรังหนูอยู่นี่
ไอ้นี่มันทิ่มพื้นทำไม
แม่ปีนขึ้นมาเลย
ปีนยังไงวะเนี่ย
หนูก็ปีนตามรอยเท้ามาเอ้ยเจอชีแล้วเจอชีอ้าวล่วง
เอ้า
ล่วงเลย
เอาหนูอยู่นี่เพียบเลยแต่
ก็ชีสอยู่บนนี้แต่เอาชีสไม่ถึงไงมันสูงเกิน
เออก็นั่นแหละก็ทำไง
ถ้าปลาชีสได้ดีมาก
พยาย แต่ละคนโดดดึงดึงไม่มีใครถึงเลย
มีใครมีซ้ำ
อ๋อ มันยากอย่างนี้นี่เอง เขาถึงมีชีสแค่3ชิ้น ทำไม
เอ้ยหนูว่ามันต้องมีทางอื่นสิ
ใช่ใช่ นี่ก็โดดกันใหญ่ก็ไม่ถึง
เฮ้ยเจอยาเจอยา
เดี๋ยวอันนี้อีก ก็โดดไม่ถึง
เฮ้ยกุญแจหนูขอกุญแจ เก็บไปกุญแจ
โอ้ยหล่นหล่น
ในตู้ในตู้
เดี๋ยว ปีนขึ้นไป
กุญแจ
ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป โอ้ยังทะลึ่งหล่นลงมาอีกควายเอ้ย ยังไม่ได้อะไรเลย
ยานะเหมียว เดี๋ยวต้องขึ้นไปตรงที่แมวน่าจะขึ้นไม่ได้ซึ่งมันไม่มี
ไม่ อ๋อนี่ขึ้นมาขึ้นมา
ว้ายเปิดโอ๊ยช่วยได้ช่วยได้ ไม่มีใครช่วยหนูเลยใช่ไหมคะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่
ไม่ต้อง
โอ้ย
เก็บจ้ะ หนีสิครับหนีเสร็จแล้วก็หนี โอ๊ยชีอยู่ข้างบนนั่น
รู้แต่มันไปเอาไม่ได้ ก็หาช่องทางขึ้นอยู่
หนูนึกอะไรอยู่
น่าตกลงมา
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ว้ายโดนแมวจับพ่อโดนแมวจับ เดี๋ยวรอพ่อโดนมันจรวดก่อน
จริงเลย นอกจากจะโดดขึ้นไปเอาชีสไม่ได้เลย
ใครไปปลุกพระราชาฮะ
พ่อมั้ง
พ่อนี่
พ่อโดนตัวพระราชา
โอ้ทำไมชีสแต่ละอันมันอยู่สูงๆทั้งนั้นเลยล่ะ
กินข้าวแป๊บ
นี่ก็
ไม่น่าล่ะไอ้แล้วมี3ชิ้น
เฮ้ยตกอีกแล้ว
ตกหลายรอบตกจน
เอ้ยใครโดนมาจรวด เขาสัญญาณ เน็ตหยุด เน็ตหลุดอยู่ไม่ต้องห่วงเขา
เอาชีสมา5แล้ว
จ้ะ
เหนื่อย
หนูมีกุญแจ
ใครโดนมัดวะ
ไม่รู้ไปช่วยเขาหน่อยดิ
กำลังไปเอ้าน่าจะเลย
หนูมีกุญแจหนูมีกุญแจ โถขึ้นไม่ได้
โอ้ ยขึ้นไม่ได้
เหมือนกัน
ขึ้นไม่ได้
พยายามขึ้นอยู่
ไปสไปไปอย่านะสไปสไปอย่าสไปเป็นเด็กดีน่ารักตะมุตะมิ
พยายาม นอกจากจะขึ้นไม่ได้แล้ว
โดนหลอก
มีใครรู้บ้างว่ามีอะไรที่ล็อกอยู่บ้าง หนูจะไปเปิดมันเพราะหนูมีกุญแจ
ทุบแม่งเลยมันไส้
ว้ายแมวว้ายแมว
ใคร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 พาแมวมา
ว้ายแม แมวไม่ใช่นะ
ใครพาแมวมา
หนูไม่เคยพาแมวมาหนูจะเป็นคนดี ว้าย
เหยียบหัวมัน
อย่าให้พระราชาตื่น อย่าไปเหยียบพระราชาเป็นอันขาดไม่งั้นตาย แน่นอน รับรอง 100%
พ่อกระโดดเหยียบพระราชามาแล้ว
ก็
พระราชาเลยตื่นขึ้นมา
ไม่น่าละ หูหนูแตกเลย เฮ้ยห้องนี้ปะห้องนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้องนี้
เอ๊ะ มันปีนยังไงเนี่ยไอเนี่ย
ล่วงมันล่วงตรงนี้แหละที่หนูล่วง
อีตกมาหลายรอบแล้ว
แมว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 นี่ แมวอยู่ข้างล่าง แมวอยู่ข้างล่าง
ทำไมมันทางนี้ใครจะเอาชีสได้เลยเนี่ย
แมวอยู่ข้างล่างพ่อ
เออ แมวอยู่
อืม
ช่วยเข้าทางให้
ข้าง
ไม่รู้จะทำอะไร
หนูนะ หนูจะไป
เดียว
ล่วงอีกแล้วพ่อ
โอ้ยหล่น
ใครปลุกราชาคะ
เกือบถึงชีสแล้วเมื่อกี้
ใครปลุกราชาร่วงเลย โอ้ยหนูเจอชีสเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวอะ
เกือบถึงแล้ว
ราชาใครทำราชาตื่น
เดี๋ยว
อีกนิดเดียว
ห้องนี้ขึ้นไม่ได้ต้องค่อยๆโดดขึ้นไป เดี๋ยวมันมีอะไรช่วยบ้างไหมล่ะ เอามาทำไมเนี่ย โอเคจ้ะ
อย่าบอกนะเอาน้ำแข็งมา
สงสัย
<laughs> ทำไม
ก็หนีแมวอยู่ หนีแมว
เอาน้ำแข็งมาฆ่าแมวเลย
เออ ที่ไหนได้เจอเจ้าของแข็ง
วาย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 เป็นประกายวายวาย
สรุปว่า ยังไม่ได้ชีสสักอัน
วายวาย
โอ้ย ชีสอยู่ไหน ชีสอยู่ไหน ชีสอยู่ไหน
ปิดรูแล้วกลับไปเอากุญแจค่ะ
เดี๋ยว ที่ตรงตะแกรง
โอเค
อันนี้มันเป็นขวดยาอะไรนะอ่ะ
ว้าย
โอ้ย แมว
ใช่เลยจ้ะ
รูอยู่ไหนอะ หารูไม่เจอ โดนแมวตะปบ กระเป๋าสีเขียวคืออะไร
นี่แน่หนูมาแล้ว
โอ้ย
ได้ชุดอัศวินสุดหล่อ
ออน โดนอีสไปซ์จับ
เอาเดี๋ยว ลงไปเดี๋ยวลงไป อย่าบอกนะตัวใหญ่สุด
ชีสอยู่กับสไปซ์เอาชีสลงมาได้อันหนึ่ง
หนูตัวสูงอ้าวแม่โดนมาจรวดแม่ยังไง
โดนแมว
เดี๋ยวหนูใกล้แม่สุดหนูใกล้แม่สุด
เอาชีสลงมาได้อันหนึ่งแล้ว
นี่ไง อยู่ในชุดอัศวินแมวไม่กล้าเอาอยู่ข้างบนนี่เหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เวลาจะช่วยก็ต้องออกมาจากชีสดีๆเอาก่อนมาแล้ว
ที่เหลือ
เร็วเร็วเร็ว
แม่ใช้เกาะดูไป
ไม่เอา
ใช้ก็ได้ มาอีเหมียวมานี่มา
อ๋อเกือบ
มานี่มาแมวแมว
โยนใส่ละ
แมววิ่งหนีแมววิ่งหนีแมววิ่งหนี
ดูสิ เกือบโยนใส่ละเฮ้ยเอาชีสไปยังเนี่ย
ยังแม่เอาเลยเดี๋ยวหนูไล่แมวแป๊บ ใช้เกาะอยู่แมวไม่กล้า เพราะแมวมันรู้ว่าต้องตายแน่ๆ
ชีส
แมวอยู่ไหนคะ
อืม อ่า
แมวแมวี
ช ส
แมววิ่งหนี
กว่าจะได้ชีสมาอันหนึ่ง ชีวิตจะหาไม่
หนูจำได้ว่ามันจะมีชีสอยู่ตรงแถวๆนี้หนึ่งอันปะเก็บแล้วนี่ไงนี่ไง
ออกมาเร็วๆเลือดหมดแล้ว
ถอดเกราะ แล้วเปิด รักชีส รักษาแม่ก่อนอยู่นิ่งๆนะ
แม่อยู่ไหนเหอะ จะไปได้แล้วใช่ปะ
เบ้งหนึ่ง
ไปแล้ว ไปไหน
โอ๊ย
โอ้ย
แสบแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวแมวอยู่ฝั่งไหน
สไปแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สไป
สไปมาไปเอง
สไปไม่กล้าแกล้งแม่ ใส่เกราะสไปไม่กล้าทำร้ายค่ะ บอกแล้วเกราะคงกระพันเอ้ยทำไมชีสเหลือเยอะจังอะ
ก็เพิ่งได้ชิ้นเดียว
จริงดิ
ที่แม่เอาเข้าไป
เดี๋ยว
พ่อกำลังจะดันเข้าแล้วแมวมา
ว้ายแมวแมวแมว
อืม
เดี๋ยวพ่อจะไปดันซ้ำก่อน
โอ้ยเหนื่อยตกเป็นว่าเล่นเลย
เดี๋ยวหนีแมวก่อน นี่แน่ราชาปืนหนีออกจากห้องนั้น ราชาจะโวกเวกโวยวายนิดนึง อ่ะอย่าบอกนะอยู่
กระเด็น
ขึ้นไปค่ะ
เดี๋ยวชีสอยู่ไหนเนี่ยสู้กับราชา
พ่อแหย่เข้ารูไปแล้วอันหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใครเอาเกาะมาบังชีสไว้
หนูนี่แหละถอดไม่เป็นที่
โอ้
เขาหา
ไปชนหมา
ชีสอยู่ไหนวะ
บายแม่พ่อชนหมา พ่อต้องใส่เกราะไว้หมาไม่กล้า
อืม ฟันมันได้ไหม <laughs> มันไส้ ฟันมันได้ไหมมันไปไหน
ตกใจอะไรวะ
หนูสั่นกระดิ่งนะคะ
อ๋อ
กระดิ่งระฆัง
นี่ทุบแม่งเลย ไปละ โดดใส่พระราชา
ผู้ช่วยในยามราตรี
เออโดดมาเจอแมว
ตายพระราชาร้องกรีดค่ะ
พระราชาร้องกรี๊ดไง
ตายแน่ๆตายยกแก๊งจ้ะ บอกเลยใครเลือดน้อย
ช่วยไม่ได้ หมั่นไส้อีเมลเลย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องขึ้นไปอีก
เดี๋ยวเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนก่อน ปีนก่อนอีเมลเร็ว
หนูถือของมาปีนพอดีไว้สไปน้อง
เอ้ย เลยชีสอะชีสอยู่ไหนอะ
เอ้า มีมีชิด
เดี๋ยว
ได้
ชีสอยู่ไหนอะ
ครับในกำลังไปกำลังขึ้น
เดี๋ยวนะ
สีส้มเอ้าแมวชนะได้ไงอ่ะ
แมวชนะได้ไงอะ
เวลาหมดหรือเปล่า
เออสงสัย
เออน่าจะใช่อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊ายบาย
ไม่มีทางได้หรอกกระโดดหาชีสโคตรยากเลย
ไม่ลงหรอก
โห